นี่ครับเครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดเหมือนเดิมนะครับ สตาร์ทติดเหมือนเดิมเลย สตาร์ททิ้งไว้เลยครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับก่อนใช้น้ำยาตัวนี้นะครับ อันนี้คือน้ำยาล้างห้องเครื่องนะครับ ล้างห้องเครื่องภายนอก ล้างเครื่องนะครับ ล้างชิ้นส่วนภายนอก ของรถยนต์เครื่องยนต์นะครับเปื้อนแบบนี้นะครับ ยาตัวนี้นะครับ เท นะครับ เทแบ่งใช้ได้นะครับ หยิบกันใช้แล้วก็ฉีดทิ้งไว้เลย นะฮะ ทิ้งไว้ ทิ้งไว้เลย คราบสกปรกฝังแน่นคราบน้ำมันเครื่อง ฉีดทิ้งไว้เลยครับ ทิ้งไว้สักประมาณสัก 2-3 นาที แล้วเราก็ใช้น้ำเปล่าล้าง ตอนนี้ไม่ต้องผสมน้ำมันโซล่า ไม่ต้องผสมนะครับใช้ได้เลย คราบสกปรกฝังแน่น ฉีดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยคราบ ที่ฝังแน่นออกง่ายเลยนะครับเอามือถูๆช่วยด้วยนิดนึงก็ดี ครับสกปรกที่มันอยู่นานๆนะครับออกหมดเลย นี่นะครับ น้ำยาล้างของเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำเปล่าฉีด แล้วเราก็เอาน้ำเปล่าฉีดได้เลยครับ นี่ ฉีดได้เลย เนี่ยสะอาดแจ๋วเลย เนี่ยน้ำยาล้างห้องเครื่องนะครับ แหมมันใหม่เลยครับนี่น้ำยาตัวนี้นะครับ สะอาดเหมือนใหม่เลย เนี่ยเพียงแค่ฉีดทิ้งไว้แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า สะอาดขึ้นมาทันทีเลยครับ เจ๋วเลยเจ๋วเลย